สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาครับวันนี้เจอกันที่ 31 นะครับ เดือนสิงหาคมปี 2566 ครับเพื่อนๆครับเรามาอัปเดตกันในส่วนของรถที่เข้ามานะครับ ตอนนี้ มีเข้ามาอยู่ประมาณ 5 คันนั้นเพื่อนนะแต่ว่าผมจะโฟกัสอยู่ 3 คันนะเพื่อนก็มี คันแรกนี่คือตัว Isuzu Spark นั่นเพื่อนนะตอนตัวแคปนั่นเพื่อนนะแคป ก็คือตัว ตอนนี้เพื่อนๆถามกันเยอะเลยนะก็อยาก มา รีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นตัวนี้คันนี้ปี 14 นะ ปี 14 นะเพื่อนๆน่าจะเช่าต่อหลายหลายปีก็เลยกลายเป็นว่าเป็นปี 14 มานี่ในรอบหลาย หลายเดือนเลยนะ ไม่ค่อยเห็น ส่วนราคาเดี๋ยว ผมแจ้งนะครับ อีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้อยู่ในส่วนของรถเพิ่งเข้ามานั่นเพื่อนนะ อ่ะมาดูในส่วนของเลขไมล์คันนี้201,000นะ201,000นะเพื่อนก็ภายในนะครับดูดีครับ ภายในดูดีนะเพื่อนนะเบาะอาจจะมีเลอะนิดหน่อยแต่ว่าในส่วนของ การ cleaning ก็คือการชงรถเนี่ยผมจัดการให้อยู่แล้วนะ เพื่อนๆหลายคนมารับก็ ทราบกันอยู่ดีอยู่แล้วเนาะโอเค นี่เกียร์นะเดินหน้า high speed อ่ะปีเอกสารครับคันนี้ ปี 2014 นะ แล้วเครื่องนะครับเป็นเครื่อง 2,500 นะเพื่อน ตอนแรกเข้าใจว่า 1.9 อ่ะ เป็นเครื่อง 2,500 นะครับ ใครหาอยู่มาได้เลยนะ ในส่วนของ Center Lock กระจกไฟฟ้านั้นเพื่อนนะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว B นะเพื่อนนะ B หรือ S นะ ประมาณนี้ Isuzu เขาจะมีเกรดประมาณนี้เนาะ เนี่ย Open Cab นะเพื่อน แคปเปิดได้ 90 องศาอย่างนี้เลยนะครับ ก็คันนี้สวยครับเพื่อนๆดูในส่วนของโครงสร้างนะ ผมดู มาให้แล้วนะครับ คันนี้สวยนะ แต่ราคาเดี๋ยวผมรอส่วนข้างเปิดมานิดนึงนะครับ โอเค นี่คือในส่วนของตัว Spec Cab นะครับ Isuzu D-Max ปี 14 ครับ อ่ะ คันที่ 2 ขวัญใจ แม่บ้านแม่เรือน หรือวัยรุ่นกำลังสร้างตัวก็เจ้าตัว Mitsubishi Xpander ปี 22 นั้นเพื่อนนะ คันนี้ มาใหม่นั้นเพื่อนนะ 6694 นะ คันนี้มาใหม่ สี grey เนาะสีออกเป็นสีเทานั้นเพื่อนนะ เป็นสีที่ หลาย ๆ ท่านก็ชอบนะ ก็ในส่วนคันนี้นะครับ ก็เป็นรถเช่าเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ Mitsubishi Thailand เขาเช่าตัวเองนะครับ <laughs> อ่ะเลขไมล์ อยู่ที่23,000เองเพื่อนๆสวยกริบเลย ก็รถปีเดียวนะครับ ยังอยู่ใน warranty มิตซูบิชิอยู่เลยนะครับ5ปีแสนโล ก็ยังใช้ได้อยู่นะเพื่อนนะ ในส่วนของ Xpander คันนี้นะครับ สวยครับ คันนี้สวย รถเพิ่งเข้ามาเมื่อตอนเที่ยงนะ อันนี้ก็บ่ายหน่อยๆนะเพื่อนเนี่ยภายในสวยมาก เนี่ยครับ ฮะ ก็อีกหนึ่งคันที่ใครหาอยู่นะใครพลาดในล็อตที่แล้วราคาเขายังเปิดราคา 599,000 บาทอยู่นะครับ599อยู่นะ คันนี้ออกห้าง6 779,000นะถ้าจะไม่ผิดนะเพื่อนโอเคอ่ะไฮไลท์เลยสำหรับคนที่รอ เจ้าตัว กระบะดำฮะมาแล้ว1คันครับใครถามผมอยู่รีบเลยนะครับมีคันเดียวเลย คันนี้ปี18นั่นเพื่อนนะเป็นตัว J นะครับก็1784นะ1784นี่สวยงามมาก ดัมชุดนี้มาสมบูรณ์มากนะเพื่อนนะอันนี้ สภาพแบบ มาจากองค์กรเลยอันนี้เป็นการที่กฟผ.นะเขาเช่าไป การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อนนะ อันนี้อีกคันหนึ่งนะครับที่เข้ามาใครกำลังหาอยู่เนี่ยดัมสวยๆเลย ครับก็ทักมาได้เลยนะครับ เรียน บอกลูกค้านิดนึงในส่วนของการจัดไฟแนนซ์เนี่ยรถกระบะดัมตอนนี้ผมดูในหลายค่ายนะหลายไฟแนนซ์แล้วเขาไม่รับจัดนั้นเพื่อนนะก็ซื้อสดอย่างเดียวนะซื้อสดที่นี่ไม่มีแวตนะครับเสียค่าโอนกรรมสิทธิ์แค่ 2,700 บาทนะครับในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ โหซูมให้เห็นชัดเลย โหไม่ชัดละ100,000นะครับ อ่ะ ไม่เห็น 110,000 หน่อยๆ 112,379 กิโลนะครับในส่วนของ เลขไมล์ที่ใช้ไป สภาพบอดี้ถือว่าโอเคมากเลยเพื่อนนะ ก็ยังใช้งานได้อีกยาวนานเลย ตัว J นะครับ จอแบบนี้นะครับ ก็ราคาผมว่าน่าจะอยู่ ราคาเดิมนะ 300,000 ไม่เกิน 350,000 เพื่อนๆคันนี้นะพร้อมดัมเลยนะครับก็ซื้อสดเท่านั้นนะตอนนี้ไฟแนนซ์ไม่รับจัดนะครับ ก็ซื้อสดไม่มีแวตอย่างที่ผมแจ้งนะเพื่อนนะในส่วนของ รุ่นอื่นนะครับเพื่อนๆยังสนใจตัวนะฮะอย่าง เจ้าตัวเบนซินนะฮะอันนี้เบนซินนะก็ยังมีอยู่นะครับกลับเข้ามา1คันนะครับของซิงเกอร์ ความสูงก็น่าจะ2 เมตร 10นะเพื่อนนะ ส่วนสไลด์ เปิดท้ายนะคันนี้เปิดท้ายก็ยังมีขายอยู่นะครับ ใครสนใจรุ่นไหนก็ทักมาเนาะในส่วนของคลิปนี้นะครับเน้นที่3คันนี้นะครับตัว Spark ตัว Xpander แล้วก็ตัว Revo ดัมนะครับใครสนใจก็รีบทักมา 0830105050 สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ